ตามดูผู้แทนเขต 5 สงขลา พรรคประชาธิปัตย์ นายกชาย สสเดชอิศขาวทอง
ตามดูผู้แทนนายกชาย สสเดชอิศขาวทอง สสสงขลา เขต 5 รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นายกชายมอบอินทผลัมให้พี่น้องมุสลิมในเดือนรอมฎอน นายเดชอิศขาวทองรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ร่วมกับกลุ่มเพื่อนประชาธิปัตย์สงขลา มอบหมายให้นายวงศ์วชิระขาวทอง สจเขต 1 อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา พร้อมด้วยนายโชติวิทย์รัตนพันธ์ ผู้ช่วยดำเนินงานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสงขลา เขต 5 พรรคประชาธิปัตย์ และคณะทำงานลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียนผู้นำศาสนา ประจำมัสยิดในเขตพื้นที่ตำบลเขาพระ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา ช่วงถือศีลอด และในการเดินทางมาเยี่ยมในครั้งนี้ นายกชาย สสเดชอิศขาวทอง ได้มอบอินทผลัมให้กับมัสยิดในเขตพื้นที่ดังกล่าว เพื่อใช้ในการละศีลอดในห้วงเดือนรอมฎอน ซึ่งเป็นเดือนแห่งการถือศีลอดตามหลักศาสนาของผู้นับถือศาสนาอิสลาม เพื่อที่จะได้นำไปรับประทานก่อนการละศีลอด ประกอบด้วยมัสยิดบ้านคลองกัว มัสยิดหลังเขาบ้านคลองกัว มัสยิดปากตางปลวก มัสยิดบ้านเขาสอยดาว มัสยิดบ้านคลองหิน มัสยิดบ้านบนควน มัสยิดบ้านเขาพระ มัสยิดบ้านศรีสอน มัสยิดบ้านควนทับช้าง มัสยิดบ้านทุ่งคมบาง บาลายหมู่ 6 แม่พลุ บาลายหมู่ 6 คลองแชง บาลายหมู่ 6 กอไม้ไผ่ บาลายหมู่ 6 คลองหิน บาลายหมู่ 11 บาลายหมู่ 12 สำหรับอินทผลัมชาวมุสลิมถือว่าเป็นผลไม้ที่พระผู้เป็นเจ้าประทานให้ ซึ่งชาวมุสลิมนิยมรับประทานอินทผลัมในช่วงเดือนถือศีลอดหรือเดือนรอมฎอน เนื่องจากในคัมภีร์อัลกุรอานได้บัญญัติไว้ว่าสามารถละศีลอดด้วยการรับประทานอินทผลัมแทนการดื่มน้ำ เพื่อช่วยลดอาการอ่อนเพลียในช่วงอดอาหาร ตามดูผู้แทนนายกชาย สสเดชอิศขาวทอง